SMS มาได้นะคะพิมพ์ AL ไอพิมพ์ T ปูแล้วส่งมาที่ 8221223 ค่ะ
ค่ะ
จะ
ลุ้นรางวัลกับทางแบล็คเบอร์รี่รุ่นล่าสุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ชิงโชคภายในเดือนนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ
มูลค่า3 ล้านบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะพี่คะ
เปิดข่าวแรกเลยนะคะ
กับผลิตภัณฑ์นะคะเด็กไทยใจแกร่งจะสร้างผลิตภัณฑ์กรมเจ้าหน้าที่นวดแผนไทยนะคะไปสร้างชื่อเสียงให้กับต่างประเทศของเรานะคะนะคะพี่แจ๊กกะรีนนะคะค่ะ
เริ่มค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาการแพทย์ไทยและการแพทย์ไทยทางเลือกโชว์ผลิตภัณฑ์จากน้ำพุร้อนนะคะ
โอ้ โอ๊กลิ้นกับเกาเหรอ
นะคะโดยผลิตโดยอย.การรับรองแล้วนะคะค่ะคุณแจ๊กกะรีนคะ
นี่เลยน้องต้าคะที่มีข่าวนะเรื่องโน้ตบุ๊ก
ค่ะ อะไรนะคะ
เนี่ยเขาบอกว่าโน้ตบุ๊กเขียนที่มัจจุราช
ใช่ค่ะ
ราคากว่าหน้าโรงกระดาษทำไปได้ยังไงคะน้องต้า
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมขึ้นหัวข้อเลยคุณผู้ชมค่ะกล้องค่ะกล้องค่ะกล้อง
กล้อง
ขอโหวตรายการนี้ออกค่ะ
เอ๊ะ SMS ชมว่าเราสวยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะเอสค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ SMS ชมว่าเราสวยมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ นะ เดี๋ยวเราไปตัดกันโฆษเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่นะคะ
ค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยยูทรีดิงค่ะ
ค่ะ ค่ะไทลีนอลยาแก้ไอไทลีนอลค่ะเลือกที่จะเลือกไทลีนอลค่ะ
ยกเลิกยู ค่ะเจอกันช่วงหน้านะคะกับรายการข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ สมควรกัน